สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด บันทึกเอาไว้ครับส่งกำลังใจให้กับทุกชีวิตในตุรกีแล้วก็ซีเรียนะครับวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ก็ครบ เจ็ด วันพอดิบพอดี เป็นเรื่องเศร้าน่าสลดใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในประเทศตุรกีจนถึงวันนี้เนี่ย มีจำนวนมากถึง สองหมื่นหกร้อย หกสิบห้า ศพด้วยกัน และในซีเรียอีกจำนวน สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศพนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีการคาดการณ์กันว่าจะมีผู้ประสบภัยจำนวนหลายล้านคนที่จะต้องไร้ที่อยู่อาศัยนะครับ ทีมกู้ภัยของไทยเรา สี่สิบ นายพร้อมกับสุนัขตัวเก่งก็คือเซียร่ากับซาร่าเนี่ยก็ไปร่วมช่วยค้นหาผู้สูญหายและผู้ที่ประสบภัยใต้ซากตึกด้วยนะครับ ในฐานะเป็นคนไทยครับก็ขอส่งความรักจากแดนไกลถึงจิตอาสาและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ บันทึกต่อมาครับถ้าวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาเปลี่ยนเงินที่ตั้งใจจะซื้อดอกกุหลาบให้เป็นเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีและก็สาธารณรัฐอาหรับซีเรียได้เนี่ย ก็จะรู้สึกอนุโมทนาสาธุได้ทันทีนะครับ อิ่มทั้งใจอิ่มทั้งบุญสาวๆหนุ่มๆลองควงคู่กันไปที่สภากาชาดไทยดูสิครับไปแสดงเจตจำนงมอบความรักให้กับชาวตุรกีและก็ชาวซีเรีย ก็คงจะได้ความรักเนี่ยกลับมาเต็มหัวใจแน่นอนนะครับหรือแค่ร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันนะครับหมายเลขบัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ก็ได้นะครับ บันทึกต่อมาครับพรุ่งนี้แล้วนะครับหลังเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยตามวัฒนธรรมฝรั่งที่พี่ไทยเราชอบชอบ ความแค้นความชิงชังกะละมังแตกก็จะบังเกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าจะเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ฝ่ายค้านเนี่ยเขาเล็งว่าจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถอดหน้ากากคนดีแบบเต็มคาราเบลกันเลยก็เลยเชื่อได้ว่าระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ศกนี้เนี่ย สภาน่าจะไม่ล่มนะครับ แต่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะจมบาทาหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกัน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้กับวันนี้อย่าลืมนะครับว่าสถานภาพของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่คนของพลังประชารัฐไปแล้วนะครับ บรรดาองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีก็น่าจะลาหยุดลาพักร้อนมีลุกขึ้นมาทำหน้าที่แบบหลอมแหลมหลอมแหลมไม่เหมือนอดีตที่ยังหวานชื่นกันอยู่ เล็งไปเล็งมาเนี่ยนะครับผู้หญิงแถวหน้าอย่างรังสีมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามน่าจะเป็นตัวจี๊ดชูจักแร้ประกาศให้รู้ว่าลุงข้าใครอย่าแตะตั้งแต่ฉากแรกละกำมังครับ บันทึกต่อมาครับ ประเด็นร้อนที่ลุงตู่จำเป็นต้องเคลียร์ให้ชัดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของหลานชายที่ดันไปอยู่ในวังวนธุรกิจสีเทาโดยที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้แต่นี่แหละครับ การเมืองก็ต้องถูกโยงไปด้วยกันจนได้นั่นแหละครับ การเมืองเรื่องเลือกตั้งยังคนอุ่นหนาฝาคั่งด้วยกระบวนการยุทธการหาเสียงต่างๆนานานะครับ มองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่การแจกการให้และก็การลด ประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยร่ำรวยมหาศาลแล้วนักเลือกตั้งก็ถือสิทธิ์ถืออำนาจที่จะไปหยิบเงินเอามาให้ชาวบ้านได้ทุกช่องทาง รองศาสตราจารย์นิพนธ์พัวพงศกรซึ่งเป็นนักวิชาการเกียรติคุณแห่ง ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยนะครับส่งเสียงถามกันตรงๆครับ ถามว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยฝันของแต่ละพรรคที่วาดให้ชาวบ้านเคลิ้มเนี่ยนะครับ มันต้องใช้จ่ายเงินมากกว่างบประมาณแผ่นดินสามล้านล้านบาทซะอีกนะครับไม่ทราบว่าพณท่านทั้งหลายเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนครับ ที่สำคัญมันถูกต้องดีแล้วหรือครับที่จะเอาเงินอนาคตมาใช้ในวันนี้ ลองส่องไปตามเสาไฟฟ้าทั่วกรุงเทพมหานครสิครับไม่เห็นจะมีนโยบายปราบคอร์รัปชันจับคนโกงเข้าคุกกำจัดคนทุจริตทั้งทั้งที่เสาหลักสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติอยู่รอดและก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยคือเรื่องการบริหารจัดการอำนาจรัฐที่ดีงามซื่อสัตย์โปร่งใสรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะครับ บันทึกต่อมาครับหงายเงิบตั้งแต่ยังไม่ทันได้ส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลย เมื่อบรรดาสวคนแก่ทั้งหลายจัสเซไม่โอเคกับแพทองธารชินวัตรที่จะเป็นผู้นำประเทศชีจะแลนสไลด์ก็เป็นเรื่องของนาง but we will not เลือกโหวตเป็น Prime Minister แน่นอน แปลไทยเป็นอังกฤษแปลอังกฤษปนไทยก็ได้ดังนี้แหละครับ บันทึกต่อมาครับเห็นการทูตต้อนรับนายกรัฐมนตรี อาวาอิบราฮิมเยือนประเทศไทยก็ดูชื่นมื่นแล้วนะครับแต่พอกลับไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนปรากฏว่าข่าวสารสาระที่โน่นเนี่ยตีกินกันอย่างน่าสนใจว่าผู้นำมาเลเนี่ยแสดงความกังวลต่อบทบาทของไทยในกรณีของพม่า และก็เรียกร้องให้ไทยเนี่ยเป็นคนกลางในการแสวงหาสันติสุขนะครับ ดูดีตามเนื้อผ้าครับแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นเรื่องผลประโยชน์ระดับชาติที่รัฐบาลไทยต้องรู้จักการวางตัววางสถานะให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามีฝ่ายอ้างประชาธิปไตยเนี่ยจ้องที่จะสร้างประเด็นอยู่นะครับพึงระวังกันไปด้วยกันแล้วกัน